Line OA ของร้านเรานะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆ เมื่อลง Official นะคะ ไปที่หน้าแรกกดเพิ่มเพื่อนใหม่นะคะ ตรงฟังก์ชันนี้นะคะ เราสามารถเอาแบบ คิว อาร์ code ก็คือตรงนี้นะคะ แคปเอาไปทำโบชัวได้เลย เวลาให้เพื่อนๆ add ไลน์นะคะ หรือกดที่ลิงก์ตรงนี้ค่ะ สร้างลิงก์นะคะ แล้วก็ copy link อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ร้านของเรานะคะ พอ copy link เสร็จเพื่อนๆก็หาที่วางลิงก์นะคะ สมมติว่าปุ้ยจะแปะไว้ตรงนี้นะ อันนี้ปุ้ยจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลิงก์นี้ เวลาเรา test เราก็เช็คเข้าไปได้เลย ว่าลิงก์นี้กดเข้าไปแล้วเป็นร้านเราไหมอ่า อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเป็นร้านเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วจริงๆ อันนี้คือปุ้ย add ไปแล้ว ถ้าจริงๆ add ครั้งแรกจะเห็นทั้งหมดเลยตั้งแต่ขึ้นมาแบบนี้เลยตัวอย่างนะคะ จะมีคลิปวิดีโอที่เราใส่ไว้ อ่า แล้วก็ตามด้วยลิงก์กดทะเบียนเอาไว้ซื้อนะคะ อันนี้ก็ใส่ให้ค้าไม่เหมือนไลน์ส่วนตัว ลูกค้าจะต้องทักเราเข้ามานะคะ ถ้าไม่ทักก็คือไม่เห็นนะ สมมติอันนี้ปุ้ยจะเป็นลูกค้าทักเข้าไป สนใจแฟรนไชส์อ่า สมมติปุ้ยทักเข้าไปนะคะ นี่ปุ้ยเป็นลูกค้าแล้วก็กลับมาที่ร้านเราเห็นไหมมันก็จะมีเด้งขึ้นมาว่ามีคนทักเข้ามา วิธีการตอบง่ายมากๆนะคะ เราเซตไว้ให้หมดแล้วนะคะ บวกข้อความตอบกลับเห็นไหมคะ สนใจแฟรนไชส์แล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะคะ นี่รายได้ห้าช่องทางอย่างนี้นะคะ โปรเดือนสุดท้าย อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เราแค่จิ้มส่งจิ้มส่ง เพื่อนๆก็ลองไปอ่านก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือการกดข้อความที่เราตั้งไว้ข้อความตอบกลับ กดบวกแล้วก็ไปตรงนี้ ทีนี้ในส่วนของรูปภาพค่ะ กดบวกไปที่ card message เห็นไหมคะ ใส่รูปคร่าวๆไว้ อ่า นะคะ รายได้ห้าช่องทางนะคะ แล้วก็แฟรนไชส์มีกี่แบบ อ่า เห็นไหมคะ ก็คือลูกค้าสามารถเลื่อนอ่านดูได้เลยเวลาลูกค้าเข้ามาร้านเรา ข้อดีคือเขาจะเห็น rich menu แบบนี้ค่ะ อันนี้สมมติว่าเป็นลูกค้าเห็นไหม เขาจะสามารถเห็นข้อความแบบนี้ได้เลยเห็นไหมเนี่ย สามารถกดปุ๊บก็คือซื้อได้เลย อ่า แบบนี้ตัวอย่างนะคะ เราจะมีแยกซื้อสองแบบก็คือซื้อแบบสมัครสมาชิกกับไม่ต้องสมัคร ถ้าไม่ต้องสมัครก็คือเข้าร้านแล้วก็ซื้อได้เลย แต่ข้อดีคือการสมัครสมาชิกเราพยายามให้ลูกค้าสมัครกับเราไว้เยอะๆ เพราะว่าเวลาลูกค้าสมัครกับเราแล้ว เขาจะไปกดลิงก์ร้านอื่น มันก็จะเด้งกลับมาเป็นลูกค้าร้านเรา อันนี้คือตัวอย่างที่ปุ้ยทำให้อ่าลูกค้านะ สมมติว่าปุ้ยอ่ะอันนี้เป็นเครื่องปุ้ยเนาะ แล้วปุ้ยก็ผูกลิงก์ตัวเองเรียบร้อยแล้ว แต่เนี่ยเป็นลิงก์ร้านพี่เขานะคะ เห็นไหมมันก็จะไปที่ร้านปุ้ยนะคะ เพราะว่าปุ้ยลงทะเบียนร้านตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือข้อดีของการที่ลูกค้าผูกระบบก็คือลงทะเบียนกับเรา แต่ถ้าลูกค้าบางคนที่กังวลเยอะๆ เรื่องกลัวมิจฉาชีพอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ ประวัติสั่งซื้อก็เอาไว้ให้ลูกค้าตรวจได้เลย ว่าเคยซื้อลอตเตอรี่อะไรไปแล้วบ้าง ก็จะสามารถมาดูย้อนหลังได้นะคะ ตรวจรางวัลหรือติดต่อแอดมินก็มีลองกดดูเล่นๆก็ได้นะคะ ก็มีอะไรให้